มันจะเป็นยังไงกันนะ ถ้าหากว่าทุกคนสามารถเป็นไททันเอเลนเต็ม map PUBG Mobile
เนี่ย
มันตามมาแล้ว
ฮัลโหล
ขึ้นรถเร็ว
โจ้เมียอยู่นี่เอาเมียไปด้วย
เร็
ไปไป
ว
ห้ามตัวเองไม่ให้รักเธอจะทำยังไงใจมันไม่ฟัง
เป็นไททันไม่ได้
สวยมาก
โจ้มัน
น็อกน็อกน็อกไปกระโดดทับไป
ต่อยว่า ต่อยพี่
ต่อยกูไหมไป น้องไม่รู้
เออ แตก
ไปไหนแล้วไอ้หนุ่ม
Their vehicle is smoking.
โจ้ไล่ไปเออยิงยาวไป
อ้าว
นู่นอ่ะนี่ไง
โอ้โหเธอ
โอ้ยมันวิ่งไล่รถโจ้เนี่ย
เอ้ ยยิงดิยิงรถดิเธอยิงรถดิ
โจ้ไปแล้วไปโจ้มันวิ่งไปมา
เธอไททันต่อยกัน
โอ้ยโจ้เอาตัวไหนก่อน
เอาตัวหลังก่อนได้ไหม
โอ้ยโจ้ฉันเป็นกลับกูกดผิดโจ้
เอาเธอลงไปเลย
แย่แล้ว
เธอลงไปเลย เธอลงไปแล้วคอยยิง นี่ตรงนี้สองตัวเธอ